โอ้ย เก็บบักพร้าวสิวะ ช่างเขียวเจ้าอยากคึกวะ โอ้ย เอา เก็บบักพร้าว <laughs> เอ้ย ช่างเขียวคึก เอา โอ้ เก็บบักพร้าววะ เอาลงมาให้หมด เอาลงมาให้หมด เอาลงมาให้หมดนั่นน่ะ โอ้ หมดเลย พี่ เอ๊ะ กินน้ำมะพร้าวเสร็จ เด้า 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 <laughs> ยังบ่หมดเลยลูกพี่ เฮ้ย เอามา เออ นี่แหละ มะพร้าว เออ โอ้ โอ้ ว่าแรง แรง แรง มา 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 โยนมา โยนมา โอ้ เออ แต่ลุงเล็กลุงน้อยครับ เอาให้หมดครับ เอามาให้หมด เออ เอา เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ เคลียร์พื้นที่ก่อน เต้ย วันนี้เต้ยเหมาทุกคันเลยครับ เต้ยขับทุกคันเลย จะเทตรงนี้แหละครับ เอา แรงเหรอวะ เย้ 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 มาจอด จอด เต้ยมาแล้วครับ เฮ้ย อย่าลืมเอาดำลงนี่เอง อย่าลืมเอาดำลง อย่าลืมเอาดำลง นี่ครับจะเริ่มงานแล้วครับทุกคน มาเทตรงนี้แหละ โอ้โหลงเร็วมากดำลงเร็วมาก เตยมาแล้ว ขับทุกคันครับวันนี้ ยกเว้นแมคโคร ยา สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยา มีเพื่อนใส่อีกไป ไปแล้วครับพี่น้อง เสียดีมาแล้วครับ โอ้โห ไปเดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกัน นี่ครับ สระที่ช่างเขียวลอก เรียกว่าคลองนะไม่ใช่สระ ต้องเรียกว่าคลองอู้น้ำมัน ออกเยอะมากเลยนะน้ำซับครับตรงนี้ น้ำซับครับทุกคน นี่แหละเริ่มงานแล้วครับวันนี้ บรรยากาศนี่ร้อนมากเลยครับ นู่นวนไปทางนู้นแหละ วิ่งสองคันครับวันนี้ อยู่กับเต้ยปราสาทซิ่งครับแล้วก็ช่างเขียวครับ นี่บอก ขุดถึงตรงนี้บอกที่เขาปักหลักไว้นี่บอก น่าจะถึงนี่แหละมั้ง ช่วงมา พี่ แต่ตรงนี้รู้สึกว่างานจะงอกไปเรื่อยๆครับ งานจะงอกไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ ข้อเสียของดินทรายครับคือมันจะถล่มแบบนี้นะ มันจะถล่มลง น้ำมันมาปุ๊บก็จะพังแบบนี้แหละครับมันเป็นเรื่องปกติ ดินมันไม่ อยู่ตัวครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับถ้าเป็นดินทรายหนาๆแบบนี้นะแล้วมาขุดสระ หรือขุดคลองครับก็ จะถล่มแบบนี้แหละ ถ้าน้ำมาแรงๆก็ อาจจะหนักกว่านี้ก็ได้ครับ อันนี้แค่น้ำซับครับแค่น้ำมันซับ เอาทำไมเอาออกคืนอ่ะ โอ้มีแต่โคลนแบบนี้เลยครับ เหมือนดินสมอง ดูอะ แต่ดินข้างบนนี้จะแข็งนะครับดินข้างบนนี้จะแข็ง ข้างล่างนี่จะเป็นดินสมองครับ ใส่เยอะจัดเยอะจัด โอ้พอแล้วไปลูกพี่ ไปแล้วครับ เคยขับหกล้อก็ฝีมือเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะ ไม่ใช่ธรรมดา มาแล้วพี่น้อง โอ้ขับนิ่มอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ ไม่ฟืดฟาดครับไม่ฟืดฟาดใช้ได้เลยครับ นี่ครับถือว่าขับนิ่มนะ ถือว่าขับนิ่ม เนี่ยขับอย่างเงี้ย โอเคเลยสุดยอด อ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ